ของงดไปก่อนนะครับจูจูแล้วเดี๋ยวเดือนหน้าค่อยเป็น Super Ultimate บูบูอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ต้องขอบคุณนะคะขอบคุณสำหรับการ donate ด้วยนะคนเก่งอเจ้าข้ามีความรักอันยิ่งใหญ่มาฝากอเจ้าอเจ้าพร้อมที่จะรับความรักของข้าหรือไม่ <laughs> ถ้าหากอเจ้ามีความรักอันยิ่งใหญ่ให้แก่เรา ตัวฉันก็จะขอรับไว้อย่างเต็มใจเลยล่ะค่ะ <laughs>
A few moments later.
จะ โอ๊ยอเจ้า นี่หรือความรักอันยิ่งใหญ่ที่อเจ้าบอก ขอบคุณยิ่งนะ เราจะรับไว้ด้วยความเต็มใจเลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการอัปเกรดเป็น Super Ultimate บูบูด้วยนะอเจ้า ยินดีต้อนรับนะคะ โอ้โห สวัสดีชุนชุนด้วยนะคะ ชุนชุนไม่โดดเดี่ยวแล้วชุน <laughs> เออนะคะผม โอ้ขอบคุณนะคะ ความรักอันยิ่งใหญ่ของท่าน ความรักอันยิ่งใหญ่ของอเจ้า มันช่าง อบอุ่นจริงๆเลยล่ะ <laughs>